ครับสวัสดีครับคุณครูครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิต การสร้างใบงานบน Live Worksheet นะครับซึ่งจะต้องออกแบบบน PowerPoint ก่อนนะครับ <coughs> ช่วง สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แบบนี้นะครับ เด็กนักเรียนจำเป็นจะต้องเรียนบนโทรศัพท์มือถือเรียนออนไลน์นะครับคุณครูเองก็คงจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ การสร้างใบงานแบบ Interactive บนโทรศัพท์มือถือนะครับ บริการของเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Live Worksheet นั้นตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไป ดูนะครับว่าเว็บไซต์นี้หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ งานที่ผมสร้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำจาก PowerPoint นะครับ อันนี้ก็เป็นการออกแบบธรรมดานะครับ แนะนำให้คุณครูออกแบบ หน้ากระดาษเป็น ขนาด A4 นะครับแบบแนวตั้งแบบนี้นะครับ โดย ไปเลือกตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้นะครับ ไปเลือกตั้งหน้ากระดาษตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะฮะเลือกเป็นกระดาษ A4 นะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นแบบแนวตั้งนะครับ อันนี้ผมก็จะ บอกหลายครั้งนะครับไว้ให้คุณครูไปออกแบบ ขนาดนี้นะครับจะพอดีกับหน้าจอโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ A4 นะครับแล้วก็คลิกตกลงนะก็จะได้หน้าตา หน้ากระดาษแบบนี้นะครับแบบแนวตั้งนะครับส่วนข้อความคำศัพท์ คุณครูก็ไปดัดแปลงนะครับไปประยุกต์ใช้พิมพ์เองนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องข้อความธรรมดานะครับกล่องข้อความธรรมดานะฮะ อันนี้ผมเตรียมเฉลยไว้แบบนี้นะฮะ อันนี้เราอาจจะใช้สอนบน PowerPoint เลยแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับคุณครูที่ใช้ OBS เป็นนะครับซึ่งคลิป ก่อนหน้านี้ผมก็ได้แนะนำเรื่องของการใช้ OBS ในการสาธิตการใช้ สื่อ PowerPoint สอนผ่าน OBS นะฮะแบบนี้นะครับ นะฮะ แบบนี้นะครับส่วนเทคนิคการสอนก็ขึ้นอยู่กับคุณครูนะครับเก่งอยู่แล้วนะครับทีนี้ เมื่อเราสอนเสร็จนะครับบน PowerPoint แบบนี้นะครับผ่าน OBS สตรีมสด ไปถึงนักเรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถใช้ประโยชน์จาก การทำ สื่อบน PowerPoint แบบนี้นะครับเป็นใบงานนะครับแต่คุณครูจะต้อง เปลี่ยนนะครับไฟล์ PowerPoint ให้เป็น PDF นะครับ โดยไปที่แฟ้มนะฮะ เมื่อออกแบบเสร็จแล้วนะครับก็ไปที่แฟ้ม แล้วก็เลือกบันทึกเป็นนะครับ บันทึกเป็นนะฮะ จากนั้นนะครับ ให้เลือกนามสกุลนะครับตัวนี้นามสกุลมันเป็น PowerPoint นะฮะ เนี่ยเป็นนามสกุล PowerPoint นะฮะ ตั้งชื่อนะฮะผมตั้งชื่อเป็น Live Worksheet แล้วก็เลือกนามสกุลเป็น PDF นามสกุล PDF นะครับ แล้วก็มาคลิกบันทึกนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ปิด PowerPoint นะฮะ ปิด PowerPoint เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ตัว PDF อยู่ตรงไหนนะตรงนี้นะฮะ ผมเก็บไว้ที่หน้าจอ อันนี้ก็คือไฟล์ PDF ที่เราจะอัพขึ้นบนเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Live Worksheet นะครับ ซึ่ง เว็บไซต์ตัวนี้นะครับคุณครูไปพิมพ์คำค้นว่า Live Worksheet นะครับ พอค้นเสร็จมันก็จะเจออยู่บรรทัดแรกเลยนะฮะเนี่ยนะฮะคลิกเข้าไปนะฮะ การเข้าไปใช้งานนะครับ ต้องสมัครนะครับสมัครก็ไม่ยากหรอกนะครับ ใช้บัญชีของ Google หรือ อีเมลนะครับสมัครเข้าไปนะครับ ขั้นตอนการสมัครเนี่ยเดี๋ยวค่อยแนะนำทีหลังนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อ สมัครเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากรอกเนี่ยนะฮะ กรอก username หรืออีเมลที่สมัครนะครับแล้วก็มี password นะฮะแล้วก็ มาคลิกที่ enter นะครับ พอเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเห็นใบงานของคนอื่นนะฮะเนี่ยนะฮะ จากต่างประเทศทั่วโลกก็สร้างใบงานนะครับ ก็ประมาณขนาด A4 ที่ผมบอกนะครับ สังเกตนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำนะ อันนี้ใบงานจากต่างประเทศนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ลำโพงนะ เด็กสามารถคลิกฟังเสียง คำศัพท์ได้นะครับเช่น television เด็กก็เลือก television ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เช่นอะไร มีเตียงหรืออะไรเตียงนอนหรือเปล่านะก็เป็นคำศัพท์นะฮะ แก้วน้ำเนี่ยเด็กก็จะคลิกตรงนี้ก่อนนะครับฟังเสียงนะครับแล้วก็มาเลือกคำศัพท์ประมาณนี้นะครับ กรณีใบงานแบบนี้ก็เรียกว่า drag and drop นะครับ คล้ายๆที่ผมทำเมื่อสักครู่นะฮะก็คือลากคำศัพท์ไปใส่ให้ตรงนะครับ เนี่ยลากคำศัพท์ไปใส่นะฮะอันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูใบงานของผมเองนะครับก็มาคลิกที่ ตรง ICT สุรินทร์ 3 นะครับก็มาที่ My Worksheet นะฮะ อันนี้คือ username เรานะครับพอเราคลิกปุ๊บมันก็จะมีงานของเรานะฮะ เราก็คลิกที่ My Worksheet อันนี้คือใบงานที่ผมทำไว้นะฮะ มีทั้งแบบเติมคำลากวางนะฮะลากวางนี้ก็คือ drag and drop นะครับ อย่างนี้ก็พิมพ์คำตอบลงไปนะฮะแบบนี้พิมพ์คำตอบนะฮะ แบบนี้คลิกลากวางนะฮะเนี่ย อันนี้ก็คือเด็กไปแตะ คำศัพท์มาก็มาวางให้ตรงกับภาพประมาณนี้นะฮะ มีแบบ คล้ายๆ multiple choice ก็มีแบบโยงเส้นก็มีนะครับแบบนี้โยงเส้น นะ อันนี้โยงเส้นนะฮะโยงเส้นประมาณนี้ รัดสระอะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะ เด็กก็ สนุกสนานนะครับ หรือนาฬิกานี่ก็ไปเติมนะฮะเติมเอานะเนี่ยนาฬิกานะ ใบงานของสน.เฉลิมชัยก็จะมีมากมายนะครับนะ ทำไว้เยอะนะฮะ ทั้งภาษาไทยคณิตศาสตร์ นะแบบมีเสียงก็มีนะครับอันนี้คือแบบมีเสียง พอเด็กแตะฟังเสียงปุ๊บก็ให้เขาพิมพ์สะกดตามเสียงนี้นะคล้ายๆเขียนตามคำบอกนะครับเสียงเราก็จะฝังไว้ตรงนี้ อันนี้ก็คือใบงานที่เป็น Interactive นะครับใน เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Live Worksheet อันนี้ทำเมื่อ เสร็จเมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้ดู ใบงานเนี้ย เสร็จเมื่อคืนนี้เองนะฮะ ส่งไปแล้วนะครับ อ่านรู้เรื่องของชั้นป .4 นะฮะเด็กก็อ่านไปนะครับแล้วก็มาติ๊กเลือกข้อที่ถูกนะประมาณนี้นะครับ อันนี้พาท่องชม เว็บไซต์ของ Live Worksheet นะครับ คุณครูก็จะมี ฐานข้อมูลใบงานเก็บไว้แบบนี้นะครับ เป็นของตัวเองนะฮะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความขยันของแต่ละคนนะครับ เอาละนะครับ ถ้าเราจะสร้างไปตรงไหนครับ ไปที่ Make Interactive Worksheet ตรงนี้เลยนะครับ ก็ไปแตะตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Get Start นะฮะ Get Start ก็มาที่เลือกไฟล์นะฮะ เป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยความน่ารักของเว็บไซต์นี้นะฮะ เห็นไหมฮะ รู้ว่าเราเป็นคนไทยนะครับ ก็ ให้ภาษาไทยมา ก็มาแตะที่เลือกไฟล์นะครับ ก็ไปเอาไฟล์ PDF ที่เราสร้างเสร็จเมื่อกี้นะฮะ อยู่ตรงไหนเนาะ ชื่อว่า Live Worksheet นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ไปเลือกมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ คลิก Open นะฮะ แล้วก็มาแตะที่ Upload ด้วยนะครับ เลือกเสร็จแล้วอย่าลืมมาคลิกตรง Upload นะฮะ ทีนี้มันจะมีคำสั่งนะครับ รอมันอัปโหลดขึ้นนะฮะ ทำไมช้าจัง <laughs> มาแล้วนะครับ มันจะมีคำสั่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้เราต้องการทำแบบ drag and drop นะครับ ก็คือ แตะแล้วก็ลากไปวางไว้ในช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ คำสั่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผม พิมพ์ไว้ละนะฮะ คำสั่งแบบนี้นะฮะ drag กับ drop นะครับ drag กับ drop นะครับ ผมก็ก๊อปตรงนี้แหละนะฮะ ง่ายดีนะครับ drag ก่อนนะครับ ลากก่อนนะครับ ค่อย drop นะฮะ copy นะครับ drag ผมเลือก drag 1ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ผมปิด พอ drag 1ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ เอาเป็นว่า ear ก่อนแล้วกันนะฮะ ear เนี่ยเราก็คุมตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ต้องการให้เด็กลากตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็คลุม ข้อความนี้นะฮะ แล้วก็มาวางนะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ drag 1นะครับ ต่อไป เมาส์นี่เอาเป็น DAC 2แล้วกันเนาะแล้วก็ลากแบบนี้นะ แล้วก็ เอา cursor ไปวางนะครับก็ Ctrl V นะครับเปลี่ยนจากเลข1เป็น แค่เลข1นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข2นะฮะ ที่จริง must ไม่มีนะฮะตรงนี้ must <laughs> เอาแค่ nose นะจมูกนะฮะ เอา cursor ไปวางนะครับแล้วก็ Ctrl กด Ctrl นะครับแล้วก็ V เปลี่ยนเป็นเลขอะไรครับ3นะฮะ nose เนี่ย3 hair เอา hair เป็น4แล้วกันนะครับผม เอา cursor ไปวางนะครับ Ctrl V นะครับ เปลี่ยนเป็น DAC 4นะฮะจำด้วยนะครับว่า hair เนี่ย DAC 4นะครับ eye DAC 5นะ eye DAC 5คุมให้คุมตัวหนังสือให้หมดนะฮะ แล้วก็ Ctrl V เป็น DAC 5นะครับ ลบเลข1ออกนะฮะ เปลี่ยนเป็นเลข5เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน mask เนี่ยไม่มีนะฮะ mask ไม่มี ทีนี้ต่อไปก็ drop นะครับ drop ไปดูคำสั่งนะครับ ผมพิมพ์ไว้ใน Notepad นะครับ กันลืมนะครับก็คือ drop ตัวนี้นะฮะ จริงๆเดี๋ยวขยายให้ดูก่อนนะฮะ ใหญ่แล้วนะนี่คือ drop นะครับ เอา copy drop 1ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปแก้เอานะ copy นะครับปิดนะแล้วก็ไปที่ เว็บไซต์ Live Worksheet คืนนะครับ ดูนะฮะ ear เนี่ย DAC 1นะครับเพราะฉะนั้น ต้องเป็นอะไรนะครับ drop 1นะคู่กันนะฮะแล้วก็ คลิก ลากแบบนี้นะครับ ให้เท่ากับกล่องข้อความนะครับแล้วก็ Ctrl V นะครับ เปลี่ยนเป็น drop 1นะฮะที่จริงไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะเป็น drop 1อยู่แล้วนะครับต่อไปมาดูนะฮะ เมาส์เนี่ย DAC 2ปากเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น drop 2ตัวนี้ต้องเป็น drop 2ใช่ไหมครับ Ctrl V นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น เลข2นะฮะ คลิปนี้จะบอกละเอียดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครพลาดชมเนี่ยน่าเสียดายนะครับถ้าดูคลิปนี้ทำได้เลยนะครับไม่ต้องไปอบรมที่ไหนนะฮะ มาดู Nose DAC 3นะครับ Nose DAC 3แล้วก็ ลากให้เท่ากับกล่องข้อความนะครับ Ctrl V นะครับ กด Ctrl แล้วก็ แป้นพิมพ์ตัว V นะฮะ เลข 3 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ลากให้มัน กล่องข้อความลากได้นะฮะ ต่อไปนะครับเหลืออะไรอีก nose แล้ว eye เนี่ย dash 5เอา hair ก่อนนะ hair dash 4นะฮะ ก็มา ตรงนี้ต้องเป็น drop ใช่ไหมครับ drop 4 Control แล้วก็ V นะครับ คลิปนี้จะอธิบายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับ เหลืออะไรเอ่ยเหลือ ตานะครับตาก็คือ dash 5นะฮะ dash 5 Ctrl V นะครับแล้วก็เป็น5นะฮะ ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาหรือทดสอบตัวนี้ดูก่อนก็ได้นะครับตรงแว่นขยายนะฮะ ก็จะมีเมนูให้ทดสอบนะครับตรงนี้ เราอยู่เมนูนี้ใช่ไหมครับที่กำลังทำงานอยู่เมื่อกี้นะฮะ ต่อไปนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วให้มา คลิกที่แว่นขยายเพื่อตรวจสอบ ถ้าโอเคแล้วให้ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับถ้าไม่เอาให้คลิกเครื่องหมายผิดนะประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำ4เมนูนี้นะฮะตอนนี้เราทดสอบดูก่อนนะครับแตะแว่นขยายนะครับ เนี่ยนะฮะมาแล้วนะครับ ลองเอาเมาส์ไป ลากนะฮะถ้าในมือถือก็เอานิ้วไปแตะที่เอียนะครับแล้วก็เห็นไหมได้แล้วนะครับ อยู่แล้วนะครับเมาส์ ประมาณนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบแล้วเรียบร้อยเราเอาละนะครับเราก็มาแตะที่เครื่องหมายถูกนะครับ ก็คือเซฟงานนะฮะ จะมีหน้านี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับให้มาแตะตรงนี้นะครับเห็นตัวสีแดงๆเนี่ยไม่ต้องตกใจนะฮะมันเตือนอะไรมาเราอ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> มันเยอะเราก็แตะตรงนี้เลยนะครับ เราก็กรอกไปนะครับแบบฝึกอะไรเอ่ย อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ให้ดูใกล้ๆนะ ตรงนี้ก็คือตั้งชื่อของใบงานนะครับอันนี้ก็ไปเลือกเป็นภาษาไทยนะครับมาแตะที่ดรอปดาวน์อันนี้ก็ ผมตั้งชื่อวิชาแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็คือชั้นเรียนนะฮะ ส่วน main content ก็คือ จุดประสงค์อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับเนื้อหานะฮะ เพื่อต้องการให้เด็กอะไรเงี้ยเข้าใจเรื่องของคำศัพท์ความหมายของคำ ตรงนี้ก็คือกลุ่มอายุนะฮะ ด้านล่างเนี่ยจริงๆเราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับลงไปมันไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้แต่เราควรกรอกให้ครบนะฮะ เดี๋ยวพากรอกเลยนะครับ แบบฝึกคำศัพท์แล้วกันนะ ฝึก ภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาอังกฤษ ครั้งที่ก็ได้หรือวันที่ก็ได้นะครั้งที่1นะฮะถ้าวันที่ก็ระบุนะครับเป็นแบบฝึกหัดประจำวันที่เดือนอะไรก็ว่าไป ตัวนี้มา คลิกที่ dropdown เลือกภาษานะครับของเราเป็นภาษาอะไรครับ มีทุก ชาติทุกภาษาเลยนะครับเราก็เลือกไทยนะฮะ มีไทยนะเลือกไทยนะครับ วิชาภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ ภาษา อังกฤษนะฮะอังกฤษ ผมเลือกเป็นชั้นป .4 นะฮะก็สุดแล้วแต่นะครับ ตัวนี้เว้นก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ครบตัวนี้เลือกอายุตัวนี้ต้องใส่นะฮะ9 ถึง 10ตัวนี้ จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับเป็น description นะครับผมพิมพ์เป็น ควร ส่ง ลิงก์ แบบ ฝึกนี้ ให้ ผู้ ปกครอง นักเรียน ชั้นป .4 นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับข้อความ ที่เรากรอกเนี่ยประมาณนี้นะครับกรอก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาคลิก save นะฮะ คลิก save ตรงนี้ได้ลิงก์ใบงานแล้วนะครับก็คือตรงนี้นะฮะลิงก์ใบงาน นี่คือลิงก์ที่คุณครูจะต้องก๊อปส่งไปให้ผู้ปกครองนักเรียนครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะครับคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็จะไม่ซอยเป็น EP 1 EP 2 นะครับ ถ้าคุณครูสนใจนะครับแล้วก็ ดูคลิปนี้แล้วก็ทดลองทำตามนะครับถ้าสงสัยนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต3จากช่วยครูคิดคิดช่วยครูนะครับแล้วก็ ในไลน์กลุ่มสื่อเรียนรู้ครู 4.0 ทั้ง 3 กลุ่มนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ ติดตามและก็ให้กำลังใจสน.เฉลิมชัยด้วยดีเสมอมานะครับสวัสดีครับ